ในห้วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับทางเลือกระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจกับการปกป้องสังคม หนึ่งในประเด็นร้อนที่กลายเป็นที่จับตาของทุกภาคส่วน คือการผลักดันร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร หรือที่คุ้นกันในชื่อพรบ casino กฎหมายที่ตั้งเป้าจะเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของชาติแต่กลับมาพร้อมคำถามและข้อกังวลมากมายจากประชาชน นี่คือเรื่องราวของพลังเสียงจากภาคประชาชน ที่รวมตัวกันต่อสู้เพื่อปกป้องสังคมจากภัยที่พวกเขาเชื่อว่าอาจแฝงมากับความบันเทิง ย้อนกลับไปเมื่อร่างพรบ casino ถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง คลื่นแห่งความกังวลก็ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงคัดค้านดังมาจากหลายภาคส่วน ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงออกชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นการรวมพลังรณรงค์อย่างจริงจังและต่อเนื่อง เป้าหมายชัดเจนคือการแสดงพลังคัดค้านอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้ผู้มีอำนาจได้ยินเสียงของประชาชนส่วนใหญ่ที่มองเห็นถึงผลกระทบด้านลบที่อาจตามมา องค์กรต่างๆ ทั้งทางศาสนา ภาคประชาสังคม และบุคลากรทางการแพทย์ ผนึกกำลังกันไม่เพียงแค่รวมตัว แต่ทำงานอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างความตระหนักในวงกว้าง เกี่ยวกับผลเสียของการเปิดบ่อน casino ถูกกฎหมาย ประเด็นที่กลุ่มคัดค้านกังวลครอบคลุมหลายมิติ ได้แก่ ปัญหาหนี้สินและการติดการพนันที่อาจลุกลามถึงครัวเรือน ปัญหาอาชญากรรมที่อาจเพิ่มจากการฟอกเงินและธุรกิจผิดกฎหมาย รวมถึงผลกระทบต่อเยาวชนที่อาจเข้าใจผิดว่าการพนันเป็นเรื่องปกติ และกังวลถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจระยะยาว ที่อาจไม่คุ้มค่ากับปัญหาสังคมที่เกิดขึ้น เบื้องหลังความสำเร็จของการรณรงค์คือพลังรวมตัวขององค์กรและเครือข่ายหลากหลาย กลุ่มผู้คัดค้านหลักๆได้แก่องค์กรศาสนา โดยเฉพาะพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย และเครือข่ายพระพุทธศาสนาทั่วประเทศ รวมถึงสภาการศึกษาคาทอลิก และองค์กรศาสนาอิสลาม พราหมณ์ ฮินดู และซิกข์ ที่ประกาศจุดยืนชัดเจน ว่าการพนันขัดต่อหลักคำสอนและเป็นภัยต่อสังคม เครือข่ายภาคประชาสังคมและกลุ่มเคลื่อนไหว แกนนำสำคัญคือ มูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ที่รวบรวมองค์กรกว่า หนึ่งร้อย แห่งเข้าด้วยกัน และยังมีเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ที่เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง พร้อมเครือข่ายประชาชนจากหลายจังหวัดร่วมลงชื่อและยื่นหนังสือต่อรัฐบาล บุคลากรทางการแพทย์ จากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่ออกแถลงการคัดค้าน แสดงความห่วงใยด้านสาธารณสุขและสุขภาพจิต กลุ่มนักวิชาการกว่า เก้าสิบเก้า ท่านที่แสดงความคิดเห็น ถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจ สังคม และศีลธรรม การรวมพลังขององค์กรเหล่านี้ไม่ใช่แค่ส่งเสียง แต่แสดงความห่วงใยอย่างแท้จริงต่ออนาคตประเทศ โดยเฉพาะเยาวชนและคนรุ่นหลัง และแล้วเสียงของประชาชนก็ดังถึงผู้มีอำนาจ ล่าสุดรัฐบาลส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะถอนร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ข่าวนี้สร้างความโล่งใจให้ผู้คัดค้าน และประชาชนจำนวนมาก นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ระบุเหตุผลสองประการหลัก คือ การปรับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่พิจารณานโยบายสำคัญนี้อีกครั้ง และเพื่อให้รัฐบาลโฟกัสแก้ปัญหาเร่งด่วนอื่นๆรวมถึงการชุมนุมและเสียงคัดค้านจากประชาชนการถอนร่างกฎหมายครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชะลอ แต่สะท้อนความระมัดระวังของรัฐบาล ต่อผลกระทบกว้างขวางต่อสังคม และเปิดโอกาสให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างรอบด้านมากขึ้นนี่คือชัยชนะของพลังประชาชนชัยชนะของเสียงเล็กๆที่รวมกันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่เป็นบทเรียนสำคัญว่าทุกเสียงมีความหมาย ทุกการรณรงค์นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง และประชาธิปไตยจะเติบโตได้เมื่อประชาชนมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งและตื่นตัวเสมอ